กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพจทุกท่าน นะครับ ต่อเนื่องกันนะจุดที่เจ็ดนะครับนะจุดนี้ว่ากันด้วยสมการการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงนะครับทั้งหมด จริงๆก็มี ห้า สูตรเองนั่นแหละนะครับแต่ว่าเราพลิกสองแกนไงถูกไหมนะครับก็จะมีแกนแกน x นะแล้วก็แกน y นะครับแกน x ก็คือเป็นวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนวราบนะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งก็คือจะเป็นวัตถุที่เคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงในสูตรนิดหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบทนี้น่าจะเป็นบทที่หลายคนเนี่ยนะครับบ่นมาบอกว่ามันยากนะครับเพราะว่าตอนที่เรียนนะครับบางคนก็เคยอาจจะ โอ้ยเรียกว่า professional มาก่อนใช่ไหมนะครับแต่ด้วยความที่มันไม่ได้ใช้นานมากอะไรเงี้ยนะครับมันก็หลงลืมกันไปไม่ว่ากันเดี๋ยวทบทวนไปพร้อมๆกันนะครับรอบที่แล้วเนี่ยนะฮะเราจบอยู่ที่ข้อที่สี่สิบเอ็ดเนาะนะครับก็ว่ากันในเรื่องของแรงเสียดทานนะครับนะรอบนี้ก็ต่อกันที่สมการการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงทั้งหมดนะครับสองรูปแบบแล้วกันนะครับรูปแบบแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวราบนะครับอย่างที่เราได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเอาเลยนะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ การเคลื่อนที่แนวราบเนี่ยเราแบ่งออกเป็นทั้งหมดสอง รูปแบบที่เราจะได้เจอนะครับกรณีที่หนึ่งก็คือกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสม่ำเสมอนะครับหรือว่าเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเป็นศูนย์นั่นแหละนะครับคือไม่มีความเร่งเลย a เป็นศูนย์ กรณีแบบนี้ถ้า a เป็นศูนย์เนี่ยนะครับสูตรที่เราใช้สูตรเดียวเลยนะนะครับนั่นก็คือ s เท่ากับ vt จริงๆมันคุ้นๆไหมมันคือ v เท่ากับ s ส่วน t นั่นแหละนะครับแต่ว่า มันมันกลับกันนะนะ มันกลับกันนะครับก็เลยแบบว่าเป็นสูตรบรรทัดเดียวนะครับเขียนสวยๆง่ายๆนะครับอีกหนึ่งกรณีเธอนะฮะก็คือเป็นวัตถุที่เคลื่อนที่ภายใต้ความเร่ง คือวัตถุมีการเปลี่ยนแปลงความเร็วแบบตลอดเวลานะครับอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าวัตถุมีการเคลื่อนที่แบบ เร็วขึ้น หรือว่าช้าลงแบบเนี้ยนะครับเอากดพีสูนะครับอ่าเคลื่อนที่แบบเร็วขึ้นหรือช้าลงนะครับกรณีแบบนี้คือวัตถุมีความเร่ง ถ้าเข้ากรณีแบบนี้นะครับเราจำเป็นที่ต้องเลือกใช้นะครับหนึ่งในห้าสูตรนี้นะครับ v เท่ากับ u บวก at นะครับ s เท่ากับ u บวก v ส่วนสองนะครับแล้วก็คูณด้วย t นะฮะแล้วก็จะเป็น s เท่ากับ ut บวกเศษหนึ่ง สอง at คือพวกนี้ไม่ไม่ได้พิสูจน์สูตรนะนะครับก็จำเอาแล้วกันนะครับจะมีตัวหนึ่งที่ special ขึ้นมานิดนึงคือกรณีที่มันเป็น โจทย์เนี่ยให้ความเร็วปลายมานะครับแล้วก็ไม่ได้ให้ความเร็วต้นมานะครับเราจะเลือกใช้สูตรที่สี่แทรกเข้ามานะครับแล้วก็จะมีสูตรที่ห้า v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง s กรณีแบบนี้นะครับมันจะเหมือนกันเลยนะครับเรียกว่าเหมือนกันไหมเรียกว่าคล้ายกันดีกว่าเรียกว่าคล้ายกันกับกรณีที่วัตถุเคลื่อนที่ได้ในแนวดิ่งครับนะก็คือฝั่งนี้นะฮะแต่ว่าวัตถุเนี่ยที่เคลื่อนที่ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงโลกนะครับความเร่งที่กระทำต่อวัตถุก็คือค่า g เป็นหลักนะครับดังนั้นเนี่ยในสูตรนะนะครับฝั่งซ้ายมือถ้าเดิมเคยเป็น a นะฮะคือเดิมเคยเป็น a พอเปลี่ยนเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่ง นะครับ a ก็ต้องถูกเปลี่ยนเป็น g แค่นั้นแหละไม่มีอะไรแต่ว่ามีเงื่อนไขนะเงื่อนไขนิดนึงก็คือว่า รูปแบบนะครับที่เราควรจะต้องได้นะฮะนั่นก็คือขออนุญาตหลบตรงนี้นิดนึง กรณีแรกคือตัวนี้นะครับ เป็นการที่วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ จากข้างบนลงมาข้างล่างข้างบนลงมาข้างล่างเลยก็คือแบบนี้ใช่ไหมนะครับอาจจะ มันจะมีเงื่อนไขด้วยนะสินะเงื่อนไขก็คือว่าถ้าโจทย์บอกว่ามีการปล่อยวัตถุลงมานะครับจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำเนี่ยนะครับถ้ามีคำว่าปล่อยเมื่อไหร่ ความเร็วต้นนะครับหรือว่าเจ้าตัว u เนี่ยจะเป็นศูนย์ทันทีโอเคไหมนะครับแต่ว่าในรูปตรงนี้เนี่ยนะครับลักษณะการเคลื่อนที่น่าจะไม่ได้แบบว่าเริ่มต้นจากศูนย์น่าจะป่ามันลงมา ดึกมันลงมาน่ะนะนะฮะอ่าพอเราดึกมันลงมามันก็จะมีความเร็วเนาะนะครับความเร็วแบบนี้เป็นเอ่อมันจะเป็นบวกเด้อโอเคไหมนะครับมันจะเป็นบวกนะครับ v นะฮะขณะที่วัตถุกำลังเคลื่อนที่หรือแม้กระทั่งเคลื่อนที่ตกลงมาที่พื้นแล้วก็ตามทีเธอนะครับนะ v ก็จะเป็นบวกเช่นเดียวกันนะครับ g เป็นไง g เป็นบวกเมื่อไหร่ก็ตามถ้าวัตถุเคลื่อนที่ภายใต้อิทธิพลของแรงโน้มถ่วงโลกแล้วแบบว่า ทิศพุ่งลงมาเลยนะฮะทิศพุ่งตรงลงมาที่แบบที่พื้นโลกเนี่ยนะครับ g ก็จะเป็นบวก อันนี้แบบต้องจำให้ได้นะเป็นเงื่อนไขในการทำโจทย์เรื่องนี้ทั้งหมดเลยนะนะครับเมื่อไหร่ก็ตามถ้าวัตถุเคลื่อนที่แล้วแบบว่าสวนทาง สวนทางค่า g นะครับนะเอาโทษทีสวนสวนทางกับแรงโน้มถ่วงโลก g จะติดลบหมดเลยจ้ะ เนาะนะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็ s s ก็คือการกระจัดที่เกิดขึ้นนะครับก็เป็นบวกอยู่แล้วนี่กรณีแรกครับกรณีที่สองเนี่ยนะครับเห็นไหมเอออะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับค่า g นะครับค่า g เนี่ยมันมันติดลบเนื่องจากว่าตอนเริ่มต้นนะครับมันสวนทางกับทิศทางของแรงโน้มถ่วงโลกเพราะฉะนั้นค่า g ติดลบเวลาคำนวณเนี่ยนะครับต้องต้องแทนเครื่องหมายลบด้วยนะนะครับนะไม่ใช่แบบว่าเออในสูตรมันมีห้าสูตรเนี่ยไอ้ตรงนี้ข้างหลังเราเนี่ยนะครับเอ่อเนี่ย v เท่ากับ u บวก gt ก็ดูรูปแบบการเคลื่อนที่นะว่ามันขึ้นหรือมันลงนะครับถ้ามันลงนะครับทิศทางมัน เป็นไปตามแรงโน้มถ่วงโลกเลยอันนั้น g เป็นบวกแต่กรณีแบบนี้กรณีที่สองนะครับ g จะเป็นลบนะครับ g ติดลบอันนี้ก็ g ติดลบนะนะครับก็คือเคลื่อนขึ้นเหมือนกันเคลื่อนขึ้นแล้วก็ปรากฏว่าวัตถุขึ้นไปสูงสุดอ่ะตำแหน่งสูงสุดเนี่ย v เป็นศูนย์อันนี้ก็ต้องจำให้ได้ด้วย นะครับแล้วก็มันก็วกกลับขึ้นมานะครับก็เลยที่แบบนี้ u เป็นไง u เป็นบวกนะครับ v ติดลบแน่นอนเพราะว่าความเร็วปลายมันมันมันวกกลับมาที่ทางมันสวนทางกันเนาะนะครับค่า g ติดลบเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าวัตถุก้อนนี้นะครับขึ้นไปนะครับแล้วก็ตกกลับมาที่เดิมนะฮะก็คือตำแหน่งเดิมเลยนะครับระดับอ้างอิงเราก็จะได้ว่าการกระจัดเป็นศูนย์ทันทีโอเคไหมนะครับแล้วก็อีกสองรูปแบบตรงนี้นะครับก็คือวัตถุเคลื่อนที่จากจุดที่ต่ำกว่าไปสิ้นสุดที่จุดที่สูงกว่าลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับปริมาณต่างๆส่วนใหญ่จะคล้ายกับไอ้ไอ้ไอ้นี่นะนะครับแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือนะครับตัวที่ต่างไปก็คือ S นะฮะได้ระยะกระจัด ได้ระยะกระจัดก็คือ ความแตกต่างระหว่างตำแหน่งแรกกับตำแหน่งสุดท้ายฮะนะฮะตำแหน่งแรกมันอยู่ข้างต่ำใช่ไหมนะครับข้างเทิงอ่าเห็นไหมจุดสิ้นสุดอยู่ข้างเทิง นะฮะเออตอนตอนเริ่มต้นมันอยู่เป็นไงครับมันอยู่ต่ำเนาะแต่ว่าสุดท้ายก็คือมันอยู่ข้างเทิงก็คือมันได้ S เป็นบวก G ติดลบแน่นอนครับ V ติดลบ U U เป็นบวกเสมอนะครับความเร็วต้นเป็นบวกเสมอนะครับแล้วก็กรณีที่ห้านะครับอันนี้ก็จุดสุดท้ายนะครับมันอยู่ข้างใต้มันอยู่ข้างล่างเธอนะฮะอยู่ข้างล่างข้างล่างเนาะนะข้างล่างนะครับจุดเริ่มต้นจะอยู่สูงกว่ากรณีแบบนี้ได้การกระจัดเหมือนกันแต่การกระจัดเป็นไงคะ การกระจัดติดลบค่ะ อ่าติดลบนะ S ติดลบนะครับ G ติดลบแน่นอนครับ V ติดลบแล้วก็ U เป็นบวกเสมอนั่นเองนะครับเอาละนะครับพอได้ไหม นะครับนี่คือคอนเซปต์ทั้งหมดเลยนะครับของเรื่องนี้นะฮะอ่ะเนี่ย ลักษณะการเคลื่อนที่เป็นรูปแบบนะครับเป็นตัวแทนของสุริยันจันทรานะครับความเร็วไม่ไม่สม่ำเสมอเลยนะฮะก็คือมันมีการเพิ่มขึ้นลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้มีความเร่งถ้ากรณีแบบตามรูปด้านล่างนะครับก็จำเป็นที่ต้องใช้สูตรนะฮะที่อยู่ในห้าสูตรนี้สูตรใดสูตรหนึ่งเอาละนะครับลองทำดู นะครับข้อสี่สิบสองใครยังไม่ทำนะฮะขอความกรุณาไปทำกันดูก่อนนะครับนะจะได้ ทบทวน ตัวเองด้วยนะครับรถยนต์คันหนึ่งนะครับวิ่งจากจุดหยุดนิ่งนะครับด้วยความเร่งคงที่ครับความเร่งนะโจทย์ให้ความเร่งมานะครับแล้วก็มี keyword คำว่าหยุดนิ่งมาให้ด้วยนะครับเวลาผ่านไปสี่วินาทีครับรถยนต์คันนี้จะมีความเร็วเท่าไหร่ นะครับอ่ะตีโจทย์เหมือนเดิมครับนะสิ่งแรกครับนะตัว U ความเร็วต้นเลยครับโจทย์บอกว่าเริ่มต้นจากจุดหยุดนิ่งแสดงว่าสิ่งที่โจทย์ให้มาคือ u เท่ากับศูนย์อันนี้คือสิ่งที่เราควรจะต้อง จำให้ได้นะครับทุกคนตัวที่สองก็คือนะครับความเร่งนะคงที่นะครับคือมีความเร่งถ้ามีความเร่งนะครับตัวแปรตัวถัดมาก็คือ a ฮะนะครับสิ่งที่โจทย์ให้มา เวลาผ่านไปสี่วินาทีครับ ก็คือให้เวลามานะฮะรถยนต์คันนี้มีความเร็วเท่าไหร่ครับ ความเร็วก็คือความเร็วปลายแหละ แต่ว่ามันควรใช้สูตรอะไรล่ะ เรามี U ใช่ไหมเรามี A เรามี T แล้วก็มี V นะครับใครจำไม่ได้นะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรว่าจะต้องแบบเป๊ะๆขนาดนั้นนะครับอ่ะเมื่อกี้โจทย์อยากรู้อะไรโจทย์อยากรู้ V ใช่ไหมนะครับเราก็ดูว่าเออในสูตรไหนในห้าสูตรนี้มันมี V ซ่อนอยู่นะครับเหลือไปเห็นสูตรแรกที่หนึ่งนะครับอ่ะสูตรไหนต่อสูตรที่สองก็มีฮะนะฮะสูตรที่สี่แล้วก็สูตรที่ห้าก็มีแต่ดู ปริมาณที่โจทย์ให้มาเพิ่มเติมอีกโจทย์บอกว่าวัตถุเริ่มต้นจากจุดหยุดนิ่งแสดงว่ามี U ด้วยถ้ามี U ก็สูตรที่ห้าก็ได้ใช่ไหมนะครับอันนี้พอจะพอจะเดาออกไหมว่ามันต้องใช้สูตรอะไรสูตรแรกเนาะใช่ไหม เออมันน่าจะเป็นสูตรแรกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเลยแทนค่าลงไปเลยครับสูตร บอกว่า v เนี่ยเท่ากับ u นะครับแล้วก็บวกด้วย at แทนค่าลงไปนะครับ u ของเราโจทย์ให้มันเป็นศูนย์นะครับความเร่งคือสิบครับแล้วก็เวลาผ่านไปสี่วินาที นะฮะ จับคูณกันได้เลยคำตอบของเราก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับตอบข้อหนึ่งได้เลยจ้า สี่สิบสอง ตอบข้อหนึ่ง พอได้ไหมแบบนี้นะครับ ถ้าจะเจอ คำนวณนะฮะถ้าเจอคำนวณใน part นี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็น่าจะเนี่ยประมาณนี้แหละนะครับ ระดับความยากไม่ได้ยากมาก แต่ว่ามันจะต้องแบบวิเคราะห์นิดนึงนะครับ บางทีอาจจะไปถามแบบความเร็ว ส่วนใหญ่ถ้าถ้าถ้าแบบ ที่เพื่อนๆจำออกมาเนาะนะครับ ที่บอกว่ามันยากเนี่ย มันจะเป็นการเคลื่อนที่ในแนวดิ่งนะครับ เพราะต้องพิจารณาเครื่องหมายของ G นะครับ บางคนแทนค่าถูกแทนค่าผิดอะไรอย่างเงี้ยคำตอบก็จะผิดไปเลยนะครับอ่ะ